สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ทุเรียน ไปซื้อทุเรียนมา สี่กล่อง สี่กล่องได้มา สี่กล่อง สาม สาม อันนี้กล่องที่สี่ กล่องที่สี่มีแค่พูเดียว กรอบนอกนุ่มในอันนี้ จะผ่าให้ดูนะ พูใหญ่มาก กรอบนอกนุ่มใน ข้างในนุ่มเลย ดูเม็ดเด เม็ดลีบเลย แต่ที่จริงแม่นาชอบแข็งกว่านี้ อันนี้ก็ถือว่านิ่มแล้วนะเนี่ย ยังได้แข็งกว่านี้อีกหน่อยอ่ะ ยังเอามังคุดมาด้วย เขาบอกกินทุเรียนเสร็จให้กินมังคุดตาม ไม่ได้กินหมดสี่แพ็ควันนี้หรอกนะจ๊ะ ไม่ได้กินคนเดียว กินคนเดียวก็บ้าไปแล้ว ถ้ากินไม่หมดแม่นากะว่าก็จะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆๆๆ แล้วก็แช่ฟรีซไว้ พออยากกินก็ออกมากิน โอ้ แต่เนื้อมันหนามากอะ แกนขาวๆ นี่หนามากเลย ถ้าแม่นาไปซื้อที่ร้านที่เมืองไทย จะเอาแข็งกว่านี้ อันนี้ถือว่าข้างในมันนิ่ม เพราะทุเรียนมันจะสุกจากข้างในอะ เนื้อที่ติดกับเม็ดเนี่ย สุกออกไปข้างนอก เพราะฉะนั้น ถ้าเราอยากได้แข็งทั้งหมด ต้องกดแบบแข็งๆ อะ อย่างเงี้ยดูดิ นี่ถือว่านิ่มแล้ว ลูกชายบอกมันบอกจะมากินด้วยมันหายไปแล้ว เนี่ยมันถือว่านิ่มแล้วนะเนี่ย เนื้ออย่างนี้ไม่ค่อยปลื้ม กินแก้อยากไปก่อน กลับไปไทยก็เอาเนื้อแข็งๆ กว่านี้ เนี่ยมันไม่แข็ง เพื่อนเหี่ย ไอ้ขาวๆ นี่มันก็เยอะเนี่ย นี่ไม่แข็ง คุณสามีพาไปเอาทุเรียนมา รีบไปทำงานแล้ว อันนี้มันเขาเรียกอะไรนะ ไอ้แข็งๆ ดูสิเม็ดมัน มันเละแล้วเนี่ยข้างในอ่ะ อันนี้ไม่ได้กรอบนอกนุ่มในแล้ว เละแล้ว ดูมือโอเคค่ะบ๊ายบาย ล้างมือก่อน ไม่ติดมือ ถ้ากรอบนอกนุ่มในมันต้องไม่ติดมือนะจ๊ะ โอเค บ๊ายบายนะคะ